เฮ้ยชุดสองแล้วเนี่ยกินไม่หยุดเลยอะ ตอนนี้นะครับอยู่ที่ร้านโต๊ะคิมหมูสะเต๊ะหรือว่าร้านเจ๊อ้อยนั่นเองนะครับถ้าใครเนี่ยที่อาศัยอยู่จังหวัดระยองอ่ะจะรู้ดีเลยครับว่าร้านนี้ขายมานานแล้วนะครับอยู่ตรงหน้าโรงเรียนวัดป่านะครับเออนี่อยู่ติดกับเซเว่นเลยนะครับอร่อยมากอันนี้โอ้เป็นไง
อืม
นี่บอกแล้ว
อร่อยอ่ะ
หมูสะเต๊ะที่แบบอร่อยเนี่ย
อันนั้นตัดเลี่ยนดีมาก
อื้อหือเริ่มต้นชุดละ 60 บาทเท่านั้นเองนี่นี่ว้าว อื้อหือมีผักด้วยอื้อหือขายมานานยังครับ
ขายมาเกือบ 20 ปีแล้วครับ
โอ้โห จะไม่ไปทำอย่างอื่นบ้างเลยเหรอ ขายหมูเต๊ะอย่างเดียว
มองแล้วไปไม่รอดเหมือนกันเลยก็ต้องอยู่อย่างนี้แหละ
เออขายทุกวันไหมครับ
ก็ทุกวันที่ขาย <laughs> วันไหนหยุดก็หยุดนะก็ไม่ได้ขายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ฝากคนดูหน่อยครับ
อ่ะ สวัสดีค่ะโต๊ะคีหมูสะเต๊ะนะคะ ขายอยู่หน้าโรงเรียนวัดป่าประดูเจ้าเก่าเจ้าประจำแม่อ้อยเจ้าเดิมนะจ๊ะ อย่าลืมมาเจอกันนะคะ ทุกเย็นตั้งแต่3ามโมงครึ่งถึง4ี่ทุ่ม ถ้าหมดก่อนก็ปิดก่อน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย